โอ้ต้นนั่งเย็บตึกตึกตึกนะ แผลเปิดเยอะ
มือเริ่มหมดแรง
เอามาขยับมาฝั่งนี้ เออ เออ คืออยู่คืออยู่ คืออยู่ ได้อยู่
ใจเย็นไปแล้ว
ไปอ่ะ อ่า อีกทีนึง
นี่ครับเอาถุงนี่นี่เอาถุงนี่ช้อนได้ไหม
ทะลุ
หมดแรงแล้วเนี่ย
กอดแน่นๆกอดแน่น
คือคนใช่ไหมหมดเลย
คน
ๆ เออ
ประเด็นคือไอ้เหี้ยเก้าอี้นี่มันเตี้ย
มีเก้าอี้ไหมข้างนอก นี่เนาะ